ซีลยางโซลาร์เซลล์เป็นซีลยางที่ได้ถูกออกแบบมาสำหรับการนำไปติดตั้งประกอบกับแผงโซลาร์เซลล์ทำหน้าที่ปิดช่องว่างระหว่างแผงโซลาร์เซลล์และช่วยป้องกันพื้นที่ด้านล่างของพื้นที่ใช้งานกลางแจ้งจากแสงแดดและฝน นอกจากนี้ยังช่วยป้องกันน้ำไม่ให้ไหลระหว่างแผงโซลาร์เซลล์ และที่ Alpha Seal เรามีบริการรับผลิตซีลยางโซลาร์เซลล์ตามแบบสเปคการใช้งานของคุณ วัตถุดิบมีให้คุณได้เลือกใช้ทั้งยาง อี พี ดี เอ็ม ยางซิลิโคน และ ที พี วี สูตรการผลิตที่เราได้พัฒนาและออกแบบมาโดยเฉพาะสำหรับการใช้งาน ควบคุมทั้งค่า ozone resistant Outdoor Weathering Water Absorb Heat Aging เป็นต้น น้ำหนักเบา ติดตั้งง่าย ซีลยางมีความยืดหยุ่น รับแรงกระทำจากแผงโซลาร์เซลล์ได้ทุกทิศทาง ทนต่อสภาพอากาศ ต้านทานต่อความเย็นและความร้อนได้ดี ทนสารเคมี ยู วี โอโซน น้ำฝน แสงแดด ทนต่อการเสื่อมสภาพ ยืดอายุการใช้งานได้นานกว่า สิบถึงยี่สิบห้า ปี สนใจสั่งผลิตซีลยางโซลาร์เซลล์ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่แบรนด์ Alpha Seal ผ่านช่องทาง LINE Official Account at PTIGLOBAL หรือโทรหาโดยตรงได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สอง ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สี่ ห้า หรือเบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง ห้า สาม เก้า เก้า ห้า หก แล้วพบกันใหม่ อี พี ถัดไปเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ซีลยางได้ที่แบรนด์ Alpha Seals